เอาละครับก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมครั้งนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวที่อยู่ข้างหลังเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับเกรด Z นะครับแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมและที่สำคัญคือตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับผมที่ทุกท่านรออยู่นะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับเอาบอกตามตรงเลยไม่เปลี่ยนอะไรเลยครับเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นแค่เครื่องอย่างเดียวครับผมเดี๋ยววันนี้จะให้ดูเครื่องด้วยนะครับว่าเครื่องเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมอุ๊ยลืมแนะนำตัวไปเลยนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับผมนะครับชื่อแนนนะครับอยู่อีซูซุนครหลวงนะครับผมอยู่สาขาพระรามสองนะครับอ่าตอนนี้เรามามาแนะนำตัวตอนเปิดคลิปแล้วมันดูไม่ค่อยน่าสนใจมาเปิดตัวตรงกลางดีกว่าอย่างน้อยลูกค้าดูถึงนิดนึง อ่าโอเคครับต้องบอกก่อนนะครับบางทีเรื่องการรีวิวอาจจะช้าไปบ้างนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ แอบ จอง สองจุดสอง เยอะไปหน่อยฮะนี่ขิงกันซะแล้วอ่ะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เอาละครับเดี๋ยวก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับพอดีลูกค้าท่านนี้เขาจะปล่อยรถวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่า ตัวเครื่อง สองจุดสอง ตัวเนี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับสำหรับตัวยกสูงนะครับสี่ประตูเกรด Z นะครับตัวนี้บอกเลยเป็นเกรด Z นะครับเกรดนิยมที่คนดูเยอะมากที่สุดนะครับผมแต่ว่า มันจะมีทั้งสองอย่างนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าที่ให้ดูตอนนี้คือเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวค่อยไปดูภายในอ่าอย่างแรกเดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับว่าอ่ากระจังหน้า อ่านะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟตัดหมอกให้นะครับตัวนี้นะครับและที่สำคัญเลยก็คือตัวของแม็ก แม็กนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับผม อ่าครับ ตัวนี้ไม่ได้จัดทรงโหลดให้นะครับก็จะเป็นตัวรถเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวนะครับผมเป็นน่าจะเป็น ที อี นะครับแต่เป็นก้านยกสีดำนะครับผมดำเงานะครับความจริงเรื่องลายแม็กบอกได้นะครับอยากได้ลายไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที อี อย่างนี้ก็ได้หรือเป็นแบบว่าสีเทาสีทองอะไรเรามีหมดนะครับผมชุดแต่งเลือกได้ด้วยว่าเป็นสีแดงไหมสีอื่นก็ได้ครับผม อ่าเดี๋ยวดูรอบๆก่อน และเป็นสีใหม่ด้วยบอกเลยสีนี้ สีเทาเอลบุสอ่าบางคนอาจจะเรียกผิดเป็นสีเทาเอลวิสเอลวิสไม่ใช่ครับผมอันนั้นคือต้องเต้นพามพามอ่าเล่นมุกแต่ไม่ฮาครับ นี่นะครับลายแม็กนะครับผมอ่า สีต้องบอกก่อนว่าบางทีถ้าดูจากในที่ร่มอ่าถ้าที่ร่มที่ร่มเดี๋ยวผมให้ดูที่ร่มก่อน ว่าเป็นยังไง ถ้าร่มๆเนี่ยสีมันจะเป็นออกแนวประมาณเนี้ยครับ ครึ้มๆหน่อยอ่า ดูดุดันน่าค้นหาอ่าหรือไม่ก็บอกตามตรงคือมืดครับ อ่าแต่พอมาดูตรงของ อ่ามีแสงสว่างแล้วเนี่ย ก็จะดูสวยเห็นนะจะดูเงา จะไม่เหมือนสีก่อนหน้านี้นะครับ จะดูเข้มกว่านี้ อันนี้จะดูอ่อนลงมาหน่อย ติดเทาๆบลอนๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ที่ไม่ให้ดูเลยด้านหลัง เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ สิ่งไฟท้ายก็เป็นเหมือนเดิมครับผม Triple นะครับ Armor นะครับ ตัวนี้เป็นสามชั้นนะครับผม อ่าเนี่ยตัว Z นะครับ สัญลักษณ์นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง สองจุดสอง จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ อ่าตัว Z หรือถ้าเกิดว่าใครใช้เครื่องเก่าอยู่ หนึ่งจุดเก้า แกะตัวนี้เอาไปใส่ไม่ได้ครับ <laughs> เป็นวิธีโจรกรรมครับ มันไม่ได้ไม่ได้ครับตรงนี้ อันนี้หยอกนะครับหยอกหยอก โอเค อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า อ่ะรถล็อก โอ้เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อครับว่าตัว Z ตัวนี้ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ที่สำคัญเลยนะครับ ภายในเจ้าตัว Z นี้นะครับ ก็จะมีพวงมาลัยนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็จะมีด้านขวาเป็น Cruise Control นะครับ เป็นตัว Z แล้วนะครับ และที่สำคัญคือเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ว่าเจ้าเบาะลายเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น อ่าลายนี่คือแบบมันเข้ากับตัวคนครับทุกสรีระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนคนผอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็สามารถนั่งได้โดยที่ไม่เมื่อยนะครับนั่งนั่งนานๆและที่สำคัญนะครับของตัวเบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ Coolmax Coolmax เนี่ยคือเป็นเบาะที่ไม่เก็บความร้อนนะครับต้องบอกก่อน เช่นเวลาเราไปจอดไว้ที่แบบแดดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าเวลาเราขึ้นมาบนเบาะ บนรถอะไรอย่างเงี้ยครับปกติก็จะร้อนมากแต่กลับกลายเป็นแบบร้อนเหมือนกันแต่ร้อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นครับเราก็จะเย็นเหมือนเดิมปกติ เพราะว่ามันไม่เก็บความร้อนนะครับคลายความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้อ่า อันนี้ก็ยังเป็นเกียร์ของตัวหก speed นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมแต่ว่าถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยบอกกันเลยว่าเป็นแปด speed โอ้ไม่รู้ใช้หมดหรือเปล่าแปด speed เยอะมากครับผม ภายในคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อยนึง นะครับอ่าด้านหลังครับอ่าก็คือเหมือนเดิมก็คือประมาณว่าเป็นเบาะหนังทั่วคันเลยครับและที่สำคัญคือตัวของอันนี้เลยครับ อาจจะมืดนิดนึงนะผม อ่า ก็จะมีแอร์หลังแอร์บอกก่อนเลย แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีตัวของที่ชาร์จแบตนะครับ ที่ชาร์จแบตตัวนี้อ่า เป็น Type C แล้วอ่า Type C ตอนนี้ได้ทั้ง iPhone นะครับผมแล้วก็ของตัวระบบ Android นะครับใช้ได้หมดนะครับตรงนี้นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ครับอ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นดีกว่าครับเจ้าตัวนี้ มีอะไรพิเศษบ้างนะครับผมไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นตัว สองจุดสอง นะครับผมความจริงโปรโมชั่นเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยนะครับของตัว สองจุดสอง นะครับสำคัญเลยครับตอนนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมต่ำสุดเลยนะครับตอนนี้สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสอง นะครับก็คือลูกค้านะครับดาวอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับผมก็จะได้ตัวดอกเบี้ยพิเศษนี้ไปเลยนะครับผม ศูน จุดเก้าเก้า นะครับผมถูกสุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับแคมเปญอันเก่าก็ยังมีอยู่นะครับเช่นสิทธิพนักงานนะครับถ้าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทมีเงินเดือนประจำเข้าบัญชีทุกเดือนนะครับผมก็จะรับส่วนลดไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับผมและที่สำคัญนะครับยังมีแคมเปญอันหนึ่งก็คือสำเนา Isuzu นะครับผมเป็นสุขยกตระกูลนะครับผมก็คืออย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาหรืออาจจะเป็นทาง ฝ่ายพ่อของสามีอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผมเชื่อมโยงกันได้นะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเท่ากับตอนนี้ส่วนลดมี สองหมื่น บาทนะครับของตัว Isuzu นี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราสามารถแถมตัวประกันภัยชั้นหนึ่งกับลูกค้าได้นะครับผมส่วนพวกตัวอุปกรณ์เนี่ยต้องบอกตามตรงก่อนว่าอันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีอีกวิธีนึงก็คือถ้าลูกค้าต้องการนะครับโดยที่ไม่อยากเสียตังค์เพิ่มอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นการ รวมเข้าไปในค่างวดเลยค่างวดอาจจะเพิ่มมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าลูกค้าก็จะได้ตัวของประกันรอบคันนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของค่าจดทะเบียนนะครับ หกพัน บาทของเจ้าตัว สองจุดสอง นี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตัวของ สองจุดสอง นะครับเป็นแบบรุ่นใหม่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยหรือเป็นสี่ประตูยกสูงหรือเป็นรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็น mu-x อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะครับ อ่าส่วนใหญ่นะครับที่ผมจะมารีวิวเนี่ยจะเป็นใหม่ๆหน่อยนะครับก็จะเป็นพวกสีใหม่ๆอย่างเงี้ยครับคือสีเทาเอลบูสนะครับผมก็จะมาแนะนำกันนะครับว่ามันแตกต่างจากเดิมอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นบางทีอาจจะแบบบอกตามตรงว่ามันมันจะเหมือนเก่าๆหน่อยครับต่างแค่เครื่องอย่างเดียวนะครับอ่ะก็เดี๋ยวตอนปิดคลิปนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูนะครับว่าเครื่อง สองจุดสอง เป็นแบบไหนนะครับผม โอเคครับผมอ่ะขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ด้านล่างสามารถสอบถามได้นะครับว่าอยากชมรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนอยากทำแคมเปญรุ่นไหนโทรมาได้เลยอ่ะโอเคคราวนี้ลาไปจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ